สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูจูนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาจินตคณิต ค่ะ วันนี้คุณครูจูนจะพาเด็กๆนะคะ นับเลขหนึ่งถึงแปดสิบ เลขหนึ่งถึงเลขแปดสิบนะคะ อ่า เด็กๆรู้ไหมคะว่าข้างไหนแทนหลักหน่วย ข้างไหนแทนหลักสิบ เดี๋ยวคุณครูจูนจะทบทวนให้นะคะ อ่ายกมือขวาขึ้นค่ะ มือขวาอยู่ไหนคะ มือขวาจะแทนด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย มือซ้ายอยู่ไหนคะ มือซ้ายยกมือซ้ายขึ้น มือซ้ายนี้จะแทนด้วยหลักสิบนะคะ อ่า ทีนี้เราจะมานับเลขหนึ่งถึงแปดสิบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะ ถ้าเตรียม พร้อมเซตศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่าลืมม้วน หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีหนึ่งกับศูนย์ สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่ง สิบสอง มีหนึ่งกับสอง สิบสาม มีหนึ่งกับสาม สิบสี่ มีหนึ่งกับสี่ สิบห้า อย่าลืมม้วนมีหนึ่งกับห้า สิบหก มีหนึ่งกับหก สิบเจ็ด มีหนึ่งกับเจ็ด สิบแปด มีหนึ่งกับแปด สิบเก้า มีหนึ่งกับเก้า ยี่สิบ มีสองกับศูนย์ ยี่สิบเอ็ด มีสองกับหนึ่ง ยี่สิบสอง มีสองกับสอง ยี่สิบสาม มีสองกับสาม ยี่สิบสี่ มีสองกับสี่ ยี่สิบห้า อย่าลืมม้วนมีสองกับห้า ยี่สิบหก มีสองกับหก ยี่สิบเจ็ด มีสองกับเจ็ด ยี่สิบแปด มีสองกับแปด ยี่สิบเก้า มีสองกับเก้า สามสิบ มีสามกับศูนย์ สามสิบเอ็ด มีสามกับหนึ่ง สามสิบสอง มีสามกับสอง สามสิบสาม มีสามกับสาม สามสิบสี่ มีสามกับสี่ สามสิบห้า อย่าลืมม้วนมีสามกับห้า สามสิบหก มีสามกับหก สามสิบเจ็ด มีสามกับเจ็ด สามสิบแปด มีสามกับแปด สามสิบเก้า มีสามกับเก้า สี่สิบ มีสี่กับศูนย์ สี่สิบเอ็ด มีสี่กับหนึ่ง สี่สิบสอง มีสี่กับสอง สี่สิบสาม มีสี่กับสาม สี่สิบสี่ มีสี่กับสี่ สี่สิบห้า อย่าลืมม้วนมีสี่กับห้า สี่สิบหก มีสี่กับหก สี่สิบเจ็ด มีสี่กับเจ็ด สี่สิบแปด มีสี่กับแปด สี่สิบเก้า มีสี่กับเก้า ห้าสิบ มีห้ากับศูนย์ ห้าสิบเอ็ด มีห้ากับหนึ่ง ห้าสิบสอง มีห้ากับสอง ห้าสิบสาม มีห้ากับสาม ห้าสิบสี่ มีห้ากับสี่ ห้าสิบห้า อย่าลืมม้วนมีห้ากับห้า ห้าสิบหก มีห้ากับหก ห้าสิบเจ็ด มีห้ากับเจ็ด ห้าสิบแปด มีห้ากับแปด ห้าสิบเก้า มีห้ากับเก้า หกสิบมีหกกับศูนย์ หกสิบเอ็ดมีหกกับหนึ่ง หกสิบสองมีหกกับสอง หกสิบสามมีหกกับสาม หกสิบสี่มีหกกับสี่ หกสิบห้าอย่าลืมม้วนมีหกกับห้า หกสิบหกมีหกกับหก หกสิบเจ็ดมีหกกับเจ็ด หกสิบแปดมีหกกับแปด หกสิบเก้ามีหกกับเก้า เจ็ดสิบมีเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดสิบเอ็ดมีเจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดสิบสองมีเจ็ดกับสอง เจ็ดสิบสามมีเจ็ดกับสาม เจ็ดสิบสี่มีเจ็ดกับสี่ เจ็ดสิบห้าอย่าลืมม้วนมีเจ็ดกับห้า เจ็ดสิบหกมีเจ็ดกับหก เจ็ดสิบเจ็ดมีเจ็ดกับเจ็ด เจ็ดสิบแปดมีเจ็ดกับแปด เจ็ดสิบเก้ามีเจ็ดกับเก้า แปดสิบมีแปดกับศูนย์ อ่าสะบัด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 เมื่อนับเสร็จแล้วเรามาสะบัดมือนะคะ ค่ะเมื่อเด็กๆนับเลขหนึ่งถึงแปดสิบได้แล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจูนมีกิจกรรมให้เด็กๆทำให้เด็กๆเปิดหนังสือนะคะ หน้าที่ยี่สิบสองอ่าเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตัวเลขตามรอยปะให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมฝึกนับเลขนะคะ อ่าทีนี้ คุณครูจูนให้เด็กๆฝึกนับเลขแล้วก็เขียนแบบฝึกหัดแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายผลงานของตัวเองนะคะ มาอวดคุณครูจูน มาอวดเพื่อนๆทางไลน์กลุ่มได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูจูนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Body got me the way that you did. Had my eyes rolling back, and me I my back. Now you love me so good.